สวัสดีครับ วันนี้พบกับภูมิใจนะครับ วันนี้เนี่ยภูมิใจก็อยู่กับ Bearbrick ตัวนี้เลย นี่ Bearbrick 1964 Blue Impulse Blue Impulse นะครับก็คือหน่วยบินผาดแผงโชว์ของกองกำลังปกป้องตัวเองของญี่ปุ่น หรือว่า JAFDF ครับ โดยในเวลานั้นนะครับเขาก็มีกันอยู่ 6 คน เขาเนี่ยก็ได้ใช้เครื่องบิน F-86 Sabre ในการบินผาดแผงโชว์ เป็นไงครับ เรื่องราวเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องดูเจ้าตัวนักบินข้างในกันเลยครับ นี่ครับก็คือเจ้า 1964 Blue Impulse กล่องนี้เนี่ยก็จะให้มา 2 ตัวนะครับ ก็คือ 400% กับ 100% นะครับ เราจะมาดูลักษณะกันเลยครับ หูเนี่ยก็เป็นหูใสนะครับ แต่จะมีเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องบินอยู่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เป็นดูที่หัวนี่ก็เป็นแบบหน้ากากเป็นหมวกแล้วของพวกนักบินที่เขาใส่กันนะครับ แล้วก็ตัวหมวกเนี่ยจะเป็นแบบสีขาวๆก็จะมีพวกอุปกรณ์อะไรแบบ safety รัดเอาไว้ให้แบบมันแน่นหนานะครับจะได้ไม่หลุดลอยออกมาจากหัวเราเนาะเดี๋ยวเรามาดูส่วนตัวกันบ้างครับ ส่วนตัวเนี่ยก็คือเขาใส่เป็นชุดแบบชุดสีส้มนะครับเหมือนพวก Firefighter นั่นแหละ Firefighter นะชุดเนี่ยใส่เหมือน Firefighter เลย มาเริ่มจากแขนเลยนะครับ แขนเนี่ยก็จะมีเป็นสัญลักษณ์เครื่องบินนะครับเป็นน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นแบบมีกระเป๋ามีเป็นพวกแบบสัญลักษณ์ที่เป็นแบบเป็นติดดาวแบบมียศนะครับ มียศมียศนี่แล้วนี่ครับเป็น Blue Impulse นี่เป็นโลโก้ของนักบินพวกนี้เลยนะครับ ที่ใครเห็นเนี่ยก็รู้เลยอ๋อเป็นนักบินของ Blue Impulse แล้วก็มาดูข้างหลังกันบ้าง ข้างหลังนะครับ ก็เหมือนกับข้างหน้าเลย แต่จะมีเติมเป็น 1964 Blue Impulse แล้วก็มีเป็น Bearbrick อยู่นะครับเป็นชื่อของเจ้าตัว Bearbrick ตัวนี้เลยโอ้เป็นไงครับ ทั้งที่มาและความสวยงามของมันเนี่ยก็เหมาะกับการสะสมมากๆเลยครับ ราคาของนักบินคนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 9,000 บาทครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาหาภูมิใจได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งในตำนานที่มีทั้งเรื่องราวและเสื้อผ้าของมันที่แบบมีความสวยงามมีความเท่เห็นแล้วสะดุดตามากๆเลยครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมมากเลยนะครับ และใครที่ชอบภูมิใจรีวิว Bearbrick เท่ๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ภูมิใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย